สวัสดีจ้าท่านผู้ชมเอใส่ มาสิพามาหุง หุงข้าวนะจ๊ะหุงข้าวเหนียวเนาะอันนี้เอใส่ข้าวเหนียวนี่สามกระป๋องนะจ๊ะสามกระป๋องแล้วเอสิใส่ ข้าวเอกะเอาจ้ะข้าวกำนะจ๊ะเอสิใส่กำหนึ่งกำมือนะจ๊ะ กำมือหนึ่ง แล้วบัดนี้เฮาก็สิล้าง ล้างล้างจักสองน้ำเนาะจ้ะ แล้วเอสิเอาน้ำข้าวมา น้ำข้าวบ่แม่นข้าวมาเนาะเฮาก็เอิ้นน้ำซาวข้าวเนาะจ้ะน้ำซาวข้าวเอาไว้ท่าล้างปลาต่อเนาะจ้ะ หรือแล้วก็เดี๋ยวไปรดต้นไม้ต่ออีกเด้ ได้หลายอย่างน้ำข้าวมานี่ดีคัก น้ำซาวข้าวนี่ดีคัก ล้างจ้ะล้างเดี๋ยวอั่น ก่อนจะไปหุงนะจ้ะหุงเอกก็หุงปกติเลยจ้ะหุงคือเฮาหุงข้าวนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเอสิใส่น้ำหลายปานใดแต่ว่าอันนี้เอสิล้างประมาณสองน้ำล้างก่อนสองน้ำ อันนี้น้ำที่สองน้ำที่หนึ่งเทออกไปแล้วนะจ๊ะ อันนี้คือน้ำที่สอง ล้างจากสองน้ำเนาะจ้ะเพื่อความสะอาดเนาะของข้าว เดี๋ยวสิเทไว้ท่าล้างปลาต่อ นี่ล่ะจ้ะเอใส่น้ำแค่นิดเดียว นิดเดียวพอท่วม ท่วมข้าวนิดเดียวเลยจ้ะเพราะว่าถ้าข้าวบ่สุก กะเดี๋ยวเอาเข้าไมโครเวฟได้ แต่ว่าถ้าข้าวแฉะนี่มันแก้บ่คืนบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าข้าวแฉะนี่มันแก้บ่ได้เนาะข้าว เนี่ยใส่นิดเดียวจ้ะเนี่ยน้ำนิดเดียวเห็นไหม นิดเดียว เหมือนกับถ้าเราจะหุงข้าว กะให้ใส่ครึ่งหนึ่งของเวลาเราจะหุงข้าวอะจ้ะลองเบิ่งเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเสร็จแล้วสิเป็นจั่งใด นี่จ้ะข้าวเหนียว นี่ล่ะ เห็นบ่ เหนียวพอดีเลยจ้ะ เนี่ย บ่แฉะเห็นบ่บ่แฉะ มันร้อนเนาะจ้ะเอกสิปั้นบ่ได้เนาะเนี่ย เห็นบ่ ข้าวเหนียว อืมพอดีเลยจ้ะ นิ่มพร้อม